สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ วันนี้มากับ กล่องและคัตเตอร์ ท่านที่สั่งบ่อยๆ น่าจะดูรู้นะว่า กล่องแบบนี้มาจาก ที่ไหน มันคืออะไร กล่องนะพร้อมของในกล่องนะครับ วัสดุ ห่อหุ้มนะไม่ใช่กล่องบางด้วยนะ เป็นกล่องหนานะครับ หนัก แปดร้อยยี่สิบ กรัม ดูซิว่ามันคืออะไร ฮึบ อ่ะ กล่อง เอาวัสดุหุ้มห่อออกเหลือ หกร้อยสิบ กรัม ยี่ห้ออะไร กล่องสีน้ำตาล Dynafish Dynafish Made in China สี่สิบห้า ยูโร สิบจุดห้า ยู เค ยู เอส สิบเอ็ด China สองเก้าศูนย์ ผมถึงบอกนะว่า ย้ำแล้วย้ำอีกว่าซื้อรองเท้าจีนดู อี ยู นะมันจะแม่นที่สุดนะ อย่าดูหน่วยอื่น มันสลับไปเรื่อยๆนะ โดยเฉพาะ ขนาดอันนี้เป็น China นะครับ แต่เป็น สองเก้าศูนย์ จริงๆต้องเขียนเป็น ซี เอ็น แล้วนะ หรือ ซี เอ็ม นั่นเอง ว้าวว้าว กลิ่น กลิ่นเป็นกลิ่น กลิ่นเคมีนะ อย่างน้อยก็ไม่หลุดแน่ๆ อ่านไม่ออก ขออภัยฮะ มาดูกันสิ Dynafish อันนี้เป็นแบรนด์ที่ไม่คุ้นเลยนะ โดนเพื่อนท่านหนึ่งป้ายยามา ฮึบ เบาจัง หนึ่งร้อยหกสิบหก กรัม นะ หนึ่งร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แต่อันนี้มีแท็กนะ เดี๋ยวขี้เกียจดึงแท็ก drop offset สี่มิลลิเมตรนะ แล้วก็เขียนไปว่าอะไรอีกสองมิลลิเมตรก็ไม่ทราบเหมือนกัน หนึ่งร้อยหกสิบหก ถ้านึกไม่ออกว่าเบาแค่ไหน เบาเท่า Evo ครับ เกือบเกือบเท่า Evo นะ หนักเท่า Evo หนักกว่า Evo หก กรัมถ้วน ดูโดยรวมละกัน ฮึบ อินโซ บาง หนึ่งจุดห้า มิล นะ ติดกาวมา แต่ดึงได้นะ เผื่อใครอยาก ปรับ Midsole บางนะฝังเข้าไปในเนื้อนิดนึง ไม่ได้ให้มาเต็มตรงนี้ไม่มีนะครับมีด้านส้นเล็กๆเรียวๆยาวนิดนึง ค่อนข้างเหนียวนะก็น่าจะเป็นตามสไตล์รองเท้าจีนนะเป็นพวก ดี เอส พี อะไรสักอย่าง โฟมเป็นเนื้อ มัน อันนี้แอบชอบเป็นการส่วนตัวว่า ดูจะ happy กว่า Evo นิดหนึ่ง Evo มันจะเป็นผิวเหมือนพรุนๆนะมันจะดูดขี้ฝุ่นดูดน้ำอะไรเข้าไปแล้วจะล้างยากอันนี้ผิวมันเรียบ เป็นรองเท้ามีคาร์บอนแต่คาร์บอนเขาเป็น จะบอกว่าเป็น shank ก็ไม่ได้นะคาร์บอนเขาจะลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมยาวประมาณแค่นี้นะ shank shank ที่สงสัยกันว่าของ Evo เอส แอล เป็นไง shank คือก้อนเล็กๆแค่นี้นะประมาณนี้ใส่ไว้ตรงกลางอยู่แถวนี้นะครับนึกสภาพตามแล้วกันอยู่ประมาณนี้ถ้า shank นะของ เอส แอล น่าจะเป็นลักษณะนี้แต่คาดว่าจะยาวประมาณแค่นี้นะฮะเพื่อไม่ให้รองเท้าบิดง่ายเกินไปนะครับ อันนี้จะใหญ่กว่านะฮะตามในรูปเขาจะอยู่ประมาณแค่นี้นะแล้วก็เป็นซี่ๆคล้ายๆกับ Energy Rod นะแต่แต่เล็กกว่า อ่ะดูเลยว่ายาวแค่ไหนน่าจะประมาณแค่นี้นะฮะ อ่ะ อยู่อยู่แถวนี้นะ น่าจะเป็นแช้งแหละดูท่าแล้วอ๋อไม่นะครับ เออ คาร์บอนอยู่ด้านหน้าตรงนี้แข็งเลย การงอรองเท้าคาร์บอนนะฮะ รองเท้าไม่ได้ออกแบบให้งอได้เยอะมากขนาดนั้นเพราะเท้าเราเวลาวิ่งไม่ได้งอได้ขนาดนั้นอยู่แล้วงอรองเท้าคาร์บอนงอแค่นี้พอนะครับ งอแล้วเจอแรงต้านแล้วก็หยุดนะ คาร์บอนมีประมาณแค่นี้เรียกว่ามีประมาณสองในสามของรองเท้าก็แล้วกัน นะ ความนุ่มโอเคแก้มใหญ่นะ รองเท้าไม่รู้ทำแหลมๆข้างหน้าอันนี้มาทำไม นะจริงๆตัดไปก็ได้จะดูเล็กลงเบาลงอีกนิดนึงอาจจะกัน ไปเตะอะไรนะ upper บางนะครับล็อกเท้าแบบธรรมดานะมี heel collar ปกติ นะอันนี้คือ heel collar อันนี้คือ heel cup นะ heel cup คือตรงนี้ heel cup ก็นุ่มๆไม่ได้แข็งมากนะครับแต่ไม่ได้ยวบ มีโครงเล็กๆอยู่ด้านในนะลองสังเกตดูนิดนึงผ้าใส ไม่ได้ยืดมากแล้วก็ ไม่ได้แข็งมากนะครับผ้า พูดกันตรงๆว่าดูดีนะ เชือกเป็นเชือก สมัยนิยมเส้นเล็กนะสี่มิล เบาเน้นเบาลิ้น ลิ้นเป็นเหมือนสักหลาดเหมือนหนังกลับ บางนะครับนุ่มแต่ไม่บุอะไรเลยเน้นเบาอีกแล้ว เดี๋ยวขอดูข้างใต้หน่อยนึง คู่นี้จะถอด insole วิ่งก็ได้นะ น่าจะอย่างนั้น insole ถอดง่ายซะด้วย ความเนี้ยบ ให้พูดไหมว่า อย่างเนี้ยบอะ คุณอย่าดูถูกงานจีน ดูรอยกาวซะก่อน แล้วก็ดูรอยประกบซะก่อนนะให้ดูรอบๆดีเลยทีเดียวนะครับ จิ้มชอ ชอสี่ Powered by โอ เอ็ม เอ็น มันคืออะไรอันนี้ผมไม่ทราบนะ ประมาณสามสิบเจ็ดนะฮะชอวัดเฉลี่ยทั้งคู่แล้วราวๆสามสิบเจ็ด ทรงรองเท้าดีนะครับการประกอบดีถือว่าดีหมดเลย เบา เบาแบบ เบาน่าเกลียดลองดูแล้วกันลองดูสภาพการโยนนะฮะอุ้ยขออภัย นะเดี๋ยวไปลองวิ่งแล้ว มาเล่ากันกับ Dynafish นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมนุษย์ตะขาบนะครับ สวัสดีครับ